إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่าน ทั้งดุนยา และก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทั้งหลายครับ ช่วงเวลาที่น่าหวาดกลัวที่สุด ที่มนุษย์ทุกคนจะต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นคือช่วงเวลาที่จะไม่มีมนุษย์หน้าไหนจะหลีกให้พ้น ไปจากช่วงเวลานั้น นั่นคือเวลาที่ความตายมาถึง นั่นคือเวลาที่มนุษย์กำลังจะพลัดพรากจากดุนยา มุ่งหน้าสู่โลกอาคิเราะห์สู่โลกอันสถาพร นั่นคือเวลาที่น่าหวาดหวั่นที่สุดท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับ โดยเหตุนี้ช่วงเวลาเหล่านั้นคือช่วงเวลาที่บ่าวทุกคนจำเป็นที่จะต้องคิด และตรึกตรองและใคร่ครวญถึงสภาพต่างๆที่ตัวของเขาจะต้องเผชิญในช่วงเวลาเหล่านั้น เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกเล่าให้พวกเราฟัง ไว้ในอัลกุรอานถึงช่วงเวลาที่มนุษย์จะประสบพบเจอเมื่อความตายมาถึงเขา สี่อายะห์ด้วยกันในอัลกุรอาน สี่ที่ด้วยกันดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์แรกบอกว่า วะลาตะรออิดิซซอลิมูนะฟีฆะมะราติลเมาต มุฮัมมัดหากว่าเจ้าเห็น ในขณะที่บรรดาผู้ที่อาธรรมต่อตัวของเขาเนี่ยเมื่อความตายมาถึงเขา วันมาลาอิกะตุบาซิตูไอดีฮิม ในขณะที่บรรดามาลาอิกะห์แผ่มือของบรรดามาลาอิกะห์เหล่านั้นออกอัคริจูอันฟุซะกุมและก็กล่าวแก่วิญญาณเหล่านั้นบอกว่าพวกเจ้าจงออกมาจากร่างของพวกเจ้าเถิดอัลยามาตุจซาวนะอาซาบัลฮูนิบิมากุนตุมตัสตักบิมากุนตุมตะกูลูนะอะลัลลอฮิฆอยรัลฮักวันนี้คือวันที่พวกเจ้าจะต้องเผชิญกับการลงโทษอันน่าอัปยศ อันเนื่องมาจากการที่พวกเจ้าพูดให้ร้ายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่มันไม่ใช่เป็นความจริงแต่อย่างใดวะกุนตุมอันอายาติฮิตัสตักบิรูน และพวกเจ้าเคยเป็นผู้ที่เย่อหยิ่งจองหองยะโส ต่อสัญญาณต่างๆของพระองค์ ในอายะที่สองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวบอกว่า วะจาอัตซักเราะตุลเมาติบิลฮัก และเมื่อความตาย และเมื่อความมึนงงของความตายได้มาถึง และเป็นที่ประจักษ์แล้ว ذلك ما كنت منه تحيد นั่นคือเวลาที่เจ้าจะไม่สามารถหลีกหนีไปจากเหตุการณ์นั้นได้ อัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในอีกอายะหนึ่งบอกว่า ฟะลาลา อิซาบะลฆติลฮุลกูม และเมื่อวิญญาณมาถึงลูกกระเดือก มาถึงคอหอย พวกเจ้าสามารถที่จะยับยั้งวิญญาณเหล่านั้นไว้ได้ไหม วะอันตุมฮีนะอิดินตันซุรูนในขณะนั้นพวกเจ้ากำลังจ้องมองไปยังเรือนร่างของคนที่กำลังจะเสียชีวิต วะนะฮนุอักรบุอิลัยฮิมินกุมวะลากินลาตุบซิรูนในขณะที่เราอยู่ใกล้เขามากกว่าเจ้าด้วยกับความรอบรู้ของอัลลอฮ์และบรรดามาลาอิกะฮ์ของอัลลอฮ์ที่อยู่ใกล้กับคนที่กำลังจะตาย ในขณะที่พวกเจ้ามองไม่เห็นบรรดามาลาอิกะฮ์เหล่านั้น และอัลลอฮ์ตะอาลายังกล่าวไว้ในซูเราะห์อัลกิยามะห์บอกว่ากัลลาอิซาบะลากติตตะรากีเปล่าเลยเมื่อวิญญาณมาถึงที่ลูกกระเดือก วะกีละมันรอก และจะมีคนกล่าวว่าใครกันที่จะช่วยให้คนคนนี้เขาฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งวะซันนะอันนะฮุลฟิรากและเขาก็มั่นใจว่าคนคนนั้นจะต้องจากโลกนี้ไปอย่างแน่นอนวัลตัฟฟะติสซากุบิสซากในขณะที่ความกลัวเนี่ย ทำให้คนคนนั้นและคนที่อยู่รอบข้างเกิดความหวาดกลัวจนกระทั่งว่าขาอีกข้างหนึ่งวางไว้บนขาอีกข้างหนึ่งด้วยความกลัว อัลลอฮฺบอกอิลาร็อบบิกะเยามะอิดินิลมาซากเมื่อถึงวันกิยามะห์จะมีผู้ที่นำพาพวกเจ้าไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะลาศ็อดดะกะวะลาศ็อลลาอันเนื่องมาจากว่าเขานั้นไม่เชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์และเขาก็ไม่ละหมาดวะลากินกัซซะบะวะตะวัลลาแต่ทว่าคนเหล่านั้นเขาปฏิเสธและก็ผินหลังให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซุมมะซะฮะบะอิลาอะฮลิฮิยะตะมัตตาเมื่อเขาผินหลังและเมื่อเขาปฏิเสธแล้วเขาก็จะเดินกลับไปหาพรรคพวกของเขาด้วยความหยิ่งผยองท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย นี่คือสี่ที่เดียวกันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานและนี่คือช่วงเวลาที่พวกเราทุกคนจะต้องผ่านพบอย่างแน่นอนแต่ยังมีหะดีษอีกบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งที่รายงานโดยท่านบารออิบิลอาซิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่าในขณะมีอยู่วันหนึ่งในขณะที่พวกเราไปญะนาซะห์ของผู้ชายคนหนึ่งที่บากียะกูโบบากียะ และเมื่อนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินมายังพวกเราที่กุโบบะเกีย และท่านรอซูลได้นั่งลงและพวกเราก็ได้นั่งอยู่ล้อมรอบท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในเวลานั้นประหนึ่งเหมือนกับว่าบนศีรษะของพวกเรานั้นมีนกกำลังบินอยู่และในขณะที่ผู้ชายคนนั้นกำลังถูกฝังอยู่ในหลุมฝังศพเมื่อนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวขึ้นบอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินอาซาบิลกับร อะอูซุบิลลาฮิมินอาซาบิลกับรอะอูซุบิลลาฮิมินอาซาบิลกับรฉันขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้รอดพ้นจากการลงโทษในหลุมฝังศพท่านรอซูลพูดย้ำด้วยกัน3ครั้งและท่านรอซูลก็พูดขึ้นบอกว่าอินนัลอับดัลมุมินแท้ที่จริงบ่าวที่มีอีมานคนที่มีอีมานนั้นเมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องมุ่งหน้าสู่โลกอาคิเราะห์และเขาจะต้องพลัดพรากละทิ้งโลกดุนยานี้จะมีมาลาอิกะฮ์ลงมาจากฟากฟ้าใบหน้าของบรรดามาลาอิกะฮ์เหล่านั้นจะมีความสว่างยิ่งกว่าความสว่างของดวงอาทิตย์เสียอีกท่านรอซูลบอกว่าบรรดามาลาอิกะฮ์เหล่านั้นจะมาพร้อมกับผ้ากาฟันและเครื่องหอมที่นำมาจากสวรรค์และเมื่อถึงเวลาบรรดามาลาอิกะฮ์เหล่านั้นจะมานั่งอยู่ที่ปลายเท้าของคนคนนั้นจนกระทั่งว่าสุดสายตาของคนตายและเมื่อถึงความตายมาถึงเมื่อถึงเวลาตายมาลิกุลเมาต์จะลงมานั่งอยู่ที่ศีรษะของคนตาย และจะพูดกับคนตายบอกว่ายาอัยยะตุฮันนัฟสุตฏอยยิบะห์โอวิญญาณที่ดีเอ๋ยอุครุจีอิลามัฆฟิเราะติมินัลลอฮิวะริดวานเจ้าจงออกมาสู่การอภัยโทษของอัลลอฮ์และความพึงพอใจของพระองค์เถิดและเมื่อนั้นท่านรอซูลบอกว่าวิญญาณก็จะถูกดึงออกจากร่างด้วยความง่ายดายเหมือนกับน้ำที่มันไหลผ่านเหยือกน้ำและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าและเมื่อนั้นมาลิกุลมอตจะจับวิญญาณนั้นไว้และไม่ปล่อยให้วิญญาณนั้นหลุดลอยไปไหนแม้ชั่วพริบตาเดียวจนกระทั่งว่าส่งมอบวิญญาณนั้นให้แก่บรรดามาลาอิกะฮ์ที่มารออยู่ก่อนหน้าและบรรดามาลาอิกะฮ์เหล่านั้นจะเอาวิญญาณนั้นห่อด้วยกระผ้ากระฟันและกระใส่เครื่องหอมที่นำมาจากสวรรค์และสุดท้ายวิญญาณนั้นจะมีกลิ่นหอมออกมาจากเรือนร่างจากวิญญาณของคนคนนั้นซึ่งเป็นกลิ่นหอมยิ่งกว่าชะมดเชียงใดๆที่มีกลิ่นหอมที่สุดบนหน้าแผ่นดินนี้ท่านรอซูลกล่าวต่อบอกว่าและบรรดามาลาอิกะฮ์กลุ่มนั้นจะนำวิญญาณนั้นขึ้นสู่ฟากฟ้า พอวิญญาณนั้นผ่านไปแห่งหนใดบนฟากฟ้า บรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่บนชั้นฟ้าต่างจะถามบอกว่านี่มันคือวิญญาณของใครกัน ทำไมมันช่างหอมเช่นนี้บรรดามาลาอิกะฮ์เหล่านั้นจะพูดชื่อจะเรียกชื่อคนคนนั้นว่าคนคนนี้ชื่อนั้นลูกคนคนนี้เป็นชื่อที่ไพเราะที่สุดที่เขาเคยถูกเรียกในขณะที่มีชีวิตอยู่บนดุนยาจนกระทั่งวิญญาณเดินทางไปถึงฟากฟ้าดุนยาหรือฟากฟ้าชั้นที่หนึ่งมาลาอิกะฮ์ที่นำวิญญาณไปจะขอให้มาลาอิกะฮ์ที่เฝ้าประตูเปิดประตูฟากฟ้าและเมื่อนั้นประตูก็จะเปิดออกและบรรดามาลาอิกะฮ์เหล่านั้นไม่ว่าจะผ่านไปยังชั้นฟ้าใดๆทั้ง7ชั้นมาลาอิกะฮ์ที่อยู่บนฟากฟ้าต่างจะเรียกและบอกว่าพวกท่านจงมาจงผ่านมายังทางฉันอันเนื่องมาจากความหอมของวิญญาณนั้นจนกระทั่งว่าวิญญาณนั้นเดินทางไปยังฟากฟ้าชั้นที่7เมื่อนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะกล่าวบอกว่าอุกตุบุกิตาบะอับดีฟีอัลลียีนพวกเจ้าจงบันทึกให้บ่าวของข้าผู้นี้อยู่ในชั้นฟ้าชั้นสูงที่สุดวะอาอีดูฮุอีลัลอารฎและจงนำวิญญาณของเขากลับคืนสู่พื้นแผ่นดินฟะอินนีมินฮาคอลักตุฮุมวะฟีฮาอุอีดุฮุมวะมินฮาอุคริจุฮุมตารตันอุครอเพราะข้าได้สร้างพวกเขามาจากดินและข้าจะนำพวกเขากลับคืนสู่ดินและข้าจะนำพวกเขากลับออกมาจากผืนแผ่นดินอีกครั้งหนึ่งท่านรอซูลกล่าวต่อบอกว่าเมื่อนั้นวิญญาณจะกลับคืนสู่ร่างและเมื่อวิญญาณกลับคืนสู่ร่างในหลุมฝังศพแล้วมาลาอิกะฮ์สองท่านจะมาหาคนคนนั้นและจะจับคนคนนั้นนั่งขึ้นฟะยุจลิซานจะจับเขานั่งขึ้นและจะถามเขาบอกมาร็อบบุกใครคือพระเจ้าของเจ้าเขาจะตอบด้วยกับอีมานของเขาและการงานที่ดีของเขาบอกว่าร็อบบีอัลลอฮ์พระเจ้าของฉันคืออัลลอฮ์มาลาอิกะฮ์สองท่านจะถามต่อบอกว่ามาดีนุกแล้วศาสนาของเจ้าคืออะไรผู้ชายคนนั้นจะตอบบอกว่าดีนียันอิสลามศาสนาของฉันคืออันอิสลามมาลาอิกะฮ์สองท่านจะถามต่อบอกว่ามาฮาดะรจุลอัลลซีบุอิซฟีกุมและผู้ชายคนนี้ล่ะเขาคือใครคนที่เขาถูกส่งมายังพวกเจ้าเขาจะพูดบอกว่าฮุวะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้ชายคนนี้คือรอซูลของอัลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและมาลาอิกะฮ์จะถามต่อบอกว่า มาอิลมุกและความรู้ของเจ้าจะเอามาจากไหนชายคนนั้นจะตอบบอกว่ากอเราะตุกิตาบัลลอฮ์ฟะอามันตุบิฮ์วะซัดดักตุฉันอ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์และฉันก็ศรัทธาและฉันก็เชื่อมั่นสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานท่านรอซูลกล่าวต่อบอกว่าเมื่อนั้นจะมีเสียงเรียกมาจากฟากฟ้าบอกว่าอันซอดะกะอับดีบ่าวของข้าเขาพูดจริงแล้วฟะอัฟริชูฮุมินันญันนะวัฟตะฮูละฮูบาบันอิลันญันนะพวกเจ้าจงเปิดประตูให้แก่เขาไปเห็นสวรรค์พวกเจ้าจงประดับประดาหลุมฝังศพของเขาด้วยกับอาภรณ์ที่มาจากสวรรค์ท่านรอซูลกล่าวต่อบอกว่าหลังจากนั้น ก็จะมีลมกลิ่นไอหอมที่พัดโชยมาจากสวรรค์และกุโบร์ก็จะแผ่ขยายจนกระทั่งสุดสายตาของคนคนนั้นและเมื่อนั้นจะมีผู้ชายคนหนึ่งมาหาเขาในหลุมฝังศพมาในสภาพที่มีใบหน้าที่สวยงามสวมใส่อาภรณ์ที่สวยงามและมีกลิ่นหอมและจะกล่าวกับคนตายบอกว่าอับชิรบิลลาซียะซุรุกฉันขอแจ้งข่าวดีกับเจ้าด้วยกับสิ่งที่จะทำให้เจ้านั้นดีใจฮาดายามุกัลลซีกุนตะตุอัดนี่คือวันที่เจ้าเคยถูกสัญญาเอาไว้เมื่อคนตายได้ยินเช่นนั้นจะถามบอกว่ามันอันตะฟาวะจฮุกัลลซียะจีอุบิลค็อยรเจ้าเป็นใครทำไมใบหน้าของเจ้าเหมือนคนที่นำสิ่งที่ดีมาในวันนี้ผู้ชายคนนั้นจะกล่าวตอบคนตายบอกว่าอานะอามาลุกะศอลิฮ์ฉันคือการงานที่ดีของเจ้าเมื่อคนตายได้ยินเช่นนั้นเขาจะพูดขึ้นบอกว่ายาร็อบยาร็อบบีอะกีมิสซาอะห์โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดให้วันกิยามะห์เกิดขึ้นเลยด้วยเถิดฮัตตาอัรจิอาอิลาอะฮลีวะมาลีเพื่อที่ฉันจะได้กลับไปหาครอบครัวของฉันและทรัพย์สินของฉันท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวต่อบอกว่าแต่ถ้าหากว่าผู้ตายเป็นคนกาเฟรเป็นคนชั่วแล้วก็เมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องละทิ้งดุนยาและมุ่งหน้าสู่อาคิเราะห์จะมีมาลาอิกะห์ลงมายังพวกเขากลุ่มหนึ่งมาลาอิกะห์เหล่านั้นจะมีใบหน้าที่ดำมืดจะมาพร้อมกับผ้ากะฟันที่มีกลิ่นเหม็นและมีเนื้อหยาบและเมื่อถึงเวลาก็จะมานั่งอยู่ที่ปลายเท้าของเขาจนกระทั่งมาสุดสายตาและเมื่อถึงความตายมาถึงเมื่อถึงเวลาตายมาลิกินเมาต์จะมานั่งอยู่ที่ศีรษะของคนคนนั้นและจะพูดกับวิญญาณในร่างนั้นบอกว่าอายะตุฮันนัฟซุลคบีซะอุครุจีอิลาซะคติมินัลลอฮิวะกอฎบโอ้วิญญาณที่ชั่วที่สกปรกจงออกมาสู่ความโกรธกริ้วของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อวิญญาณได้ยินเช่นนั้นท่านรอซูลบอกมันไม่ยอมออกจากร่าง มันไม่ยอมออกจากร่างจนกระทั่งบรรดามาลาอิกะฮ์ต้องกระชากวิญญาณออกจากร่าง ในอัลกุรอานอัลลอฮฺตะอาลาบอกให้รู้ว่ามาลาอิกะฮ์แผ่มือและก็ตีไปที่บั้นท้ายของคนคนนั้นเมื่อถึงเวลานั้นมาลาอิกะฮ์กระชากวิญญาณออกจากร่างด้วยความยากเย็นเหมือนกับเวลาที่เราปักมีดลงไปบนหนังสัตว์ที่มันเปียกแล้วก็ดึงขึ้นจากหนังสัตว์นั้นด้วยความยากเย็นท่านรอซูลบอกเมื่อมาลาอิกะฮ์ดึงวิญญาณนั้นออกมาจากร่างแล้วก็จะจับวิญญาณนั้นไว้จนและจะไม่ปล่อยให้วิญญาณนั้นหลุดลอยไปไหนแม้กระทั่งชั่วพริบตาเดียวจนกระทั่งว่าส่งวิญญาณนั้นต่อให้บรรดามาลาอิกะฮ์ที่มารออยู่ก่อนหน้าและจะห่อวิญญาณนั้นด้วยกระผ้ากระฟันที่มีเนื้อหยาบที่มีกลิ่นเหม็น และเมื่อถึงเวลานั้นวิญญาณนั้นจะส่งกลิ่นเหม็นออกมาจากวิญญาณจนกระทั่งว่าไม่มีสิ่งใดที่อยู่บนหน้าแผ่นดินนี้จะมีกลิ่นเหม็นยิ่งไปกว่าวิญญาณดังกล่าวและไม่ว่าบรรดามาลาอิกะห์ จะพาวิญญาณนั้นเดินขึ้นสู่ฟากฟ้าเดินทางขึ้นสู่ฟากฟ้าและไม่ว่าจะผ่านไปยังมาลาอิกะห์กลุ่มใดก็จะมีคนถามบอกว่ามาฮาซิฮิรูฮุลคอบีซะนี่มันวิญญาณของใครเนี่ยมันช่างน่าเกลียดมันช่างมีกลิ่นเหม็นขนาดนี้บรรดามาลาอิกะห์ที่นำตัวไปนำวิญญาณไปจะพูดว่าเขาชื่อนั้นเขาลูกของคนคนนี้โดยการที่จะเรียกในชื่อที่น่าเกลียดที่สุดที่เขาเคยถูกเรียกในขณะที่มีชีวิตอยู่บนดุนยาจนกระทั่งว่าเดินทางไปถึงฟากฟ้าชั้นที่หนึ่งมาลาอิกะห์ที่นำวิญญาณไป จะขอให้มาลาอิกะห์ที่ดูแลประตูชั้นฟ้าเปิดประตูแต่มาลาอิกะห์ที่ทำหน้าที่ดูแลประตูจะไม่เปิดประตูให้แก่วิญญาณนั้นเมื่อนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงอ่านอัลกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวบอกว่าลาตุฟัตตะฮุละฮุมอับวาบุสสมาประตูชั้นฟ้าจะไม่ถูกเปิดออกให้แก่บรรดาคนเหล่านั้นคือคนชั่วคือคนที่ปฏิเสธศรัทธาวะลายะดคุลูนันญันนะและบรรดาคนเหล่านั้นเขาจะไม่ได้เข้าสวรรค์ฮัตตายะลิจันญะมะลุฟีซัมมิลกิยาตจนกว่าว่าอูฐจะสามารถรอดออกมาจากรูของเข็มได้และเมื่อนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะกล่าวลงมาบอกว่า อุกตุบูกิตาบะฮูฟีซิจญีนฟิลอัรฎิซุฟลาจงบันทึกให้คนคนนี้ให้เขาอยู่ในพื้นแผ่นดินอยู่ในซิจญีนที่ต่ำที่สุดและเมื่อนั้นมาลาอิกะห์ที่นำวิญญาณคนคนนั้นขึ้นไปจะโยนวิญญาณของคนคนนั้นกลับคืนสู่ร่างและเมื่อนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อ่านอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าว่าไม่ยุชริกบิลลาห์และผู้ใดก็ตามที่เขาทำชิริกต่ออัลลอฮ์ฟะกะอันนะมาคอรมินัสสมาคนคนนั้นประหนึ่งเหมือนกับว่าเขาล่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้าฟะตัคตะฟุฮุตฏอยรุพอเขาล่วงหล่นมาแล้วก็จะมีนกบินมาเฉียวมา กินคนคนนั้นเอาตะฮวีบิฮิรีฮุฟีมะกานินซะฮีกหรือเขาจะถูกลมพัดไปยังดินแดนอันไกลโพ้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวต่อบอกว่า <coughs> พอวิญญาณกลับคืนสู่ร่างในหลุมฝังศพแล้ว มาลาอิกะห์สองท่านจะมาหาคนคนนั้นและจะจับผู้ชายคนนั้นนั่งขึ้นและจะถามเขาบอกว่ามัรร็อบบุก ใครคือพระเจ้าของเจ้า คนคนนั้นจะพูดบอกว่าฮะฮะ ลาอัดรีฮะฉันไม่รู้ใครคืออะไรคือศาสนาของเจ้าเขาจะบอกว่าฮะฮะลาอัดรีฉันไม่รู้และผู้ชายคนนี้ที่ถูกส่งลงมายังเจ้าเขาคือใครเขาก็จะพูดว่าฮะฮะลาอัดรีฉันไม่รู้ฉันเคยได้ยินคนพูดถึงแบบนั้นแบบนี้เมื่อนั้นจะมีเสียงเรียกมาจากฟากฟ้าบอกว่าอันกะซับบ่าวของข้าคนนี้เขาปฏิเสธเขาโกหกฟะอัฟริชูฮุมินันนารวัฟตะฮุละฮูบาบันอิลันนารดังนั้นพวกเจ้าจงทำให้กูโบของเขาเป็นส่วนหนึ่งจากไฟนรกและจงเปิดประตูให้แก่เขาเห็นที่พำนักของเขาในนรกเมื่อนั้นความร้อนและเปลวเพลิงของไฟนรกจะแผดเผามายังคนคนนั้นและกูโบก็จะบีบจนกระทั่งว่าร่างกายของเขาและกระดูกซี่โครงของเขาประสานเข้าหากันท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวต่อบอกว่าและมันนั้นจะมีผู้ชายคนหนึ่งมีใบหน้าที่น่าเกลียดสวมใส่อาภรณ์ที่น่าเกลียดและมีกลิ่นเหม็นมาหาเขาในหลุมฝังศพและก็กล่าวกับเขาบอกว่าอับชิรบิลลดียะซูอุกฉันขอแจ้งข่าวร้ายกับเจ้าด้วยกับสิ่งที่จะทำให้เจ้าเสียใจนี่คือวันที่เจ้าเคยถูกสัญญาเอาไว้คนตายพอเห็นเช่นนั้นและได้ยินเช่นนั้นก็จะกล่าวขึ้นบอกว่านี่เจ้าเป็นใครกันทำไมใบหน้าของเจ้าช่างเป็นใบหน้าของคนที่นำมาซึ่งความเลวร้ายผู้ชายคนนั้นก็จะพูดขึ้นบอกว่าอานะอามาลุกัลคบีซข้าคือความชั่วข้าคือการงานที่ชั่วของเจ้าพอผู้ชายคนนั้นได้ยินดังกล่าวก็พูดขึ้นบอกว่าร็อบบิลาตุกิมิสซาอะห์ร็อบบิลาตุกิมิสซาอะห์โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์อย่าได้โปรดให้วันกิยามะห์เกิดขึ้นด้วยเถิดท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือสภาพที่แท้จริงพี่น้องสภาพที่พวกเราทุกคนจะต้องประสบพบเจอและจะไม่มีพวกเราหน้าไหนที่จะสามารถหลีกพ้นไปจากสภาพเหล่านั้นได้นั่นคือช่วงเวลาของความตายนั่นคือช่วงเวลาที่ความตายมาถึงพวกเราดังนั้นท่านทั้งหลายจงเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่ความตายจะมาถึงจงเตรียมตัวให้พร้อมด้วยกับการอีมานที่ถูกต้องที่มั่นคงด้วยกับการงานที่ดีก่อนที่จะถึงวันวันหนึ่งวันที่มาลาอิกะห์สองท่านจะมาถามพวกท่านถึงคำถามที่สำคัญและพวกท่านจะไม่สามารถตอบคำถามเหล่านั้นได้นอกจากการอีมานที่ถูกต้องและการงานที่ดีเท่านั้นวันนี้พวกเรายังมีเพื่อนเรายังมีครอบครัวยังมีภรรยายังมีสามียังมีลูกๆแต่เมื่อถึงวันที่เราจะต้องถูกจับลงไปวางในหลุมฝังศพนั้นเราจะไม่มีผู้ใดอยู่เคียงข้างเรานอกจากการงานของเราเท่านั้นดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรานั้นทำในสิ่งที่ดีงามและให้พวกเรานั้นได้รับการตอบแทนด้วยกับสิ่งที่ดีงามเพื่อที่พวกเรานั้นจะได้รอดพ้นจากการลงโทษในหลุมฝังศพด้วยเถิดأقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله عظيم الإحسان واسع الفضل والجود والامتنان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านทั้งหลายจงรู้เถิดว่าอายะอัลกุรอานอายะสุดท้ายที่ถูกประทานลงมาอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนที่ท่านรอซูลจะเสียชีวิตไม่กี่วันนั่นก็คืออายะที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวบอกว่าวัตตะกูเยามันตุรญะอูนะฟีฮิอิลัลลอฮ์พวกเจ้าทั้งหลายจงเกรงกลัววันวันหนึ่งวันที่พวกเจ้าจะถูกนำตัวกลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซุมมะตะวัฟฟากุลลุนัฟซิมมากะซะบัตวะฮุมลายุซละมูนและเมื่อถึงวันนั้นพวกเจ้าจะได้รับการตอบแทนในสิ่งที่พวกเจ้าเคยปฏิบัติเอาไว้อย่างครบถ้วนและจะไม่มีผู้ใดในหมู่พวกเจ้าและพวกเขาจะไม่ถูกอาธรรมไม่ถูกข่มเหงแต่อย่างใดดังนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความสำเร็จได้รับกับชัยชนะที่แท้จริงในดุนยานี้และในอาคิเราะห์นั่นก็คือการที่พวกเราจะต้องคิดและตรึกตรองและใคร่ครวญถึงโลกอาคิเราะห์ให้สม่ำเสมอเราจะต้องมั่นใจว่าวันหนึ่งเราจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันหนึ่งเราจะต้องพลัดพรากจากโลกดุนยานี้วันหนึ่งเราจะต้องถูกคิดบัญชีไต่สวนคุณงามความดีและความชั่วที่พวกเราเคยปฏิบัติเอาไว้ดังนั้นผู้ใดก็ตามที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาในสภาพที่เขาคิดและตรึกตรองและใคร่ครวญถึงโลกอาคิเราะห์อยู่เป็นประจำเขาจะเป็นคนที่มีสภาพที่ดีจะมีการงานที่ดีจะมีอีมานที่มั่นคงจะมีความเชื่อมั่นจะมีความมั่นใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาจะหลุดพ้นจากการละเลยและเขาจะเป็นคนที่มีสายสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเขาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปรับปรุงพวกเราปรับปรุงการงานของพวกเราปรับปรุงสายสัมพันธ์ของพวกเราระหว่างพวกเราและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่พวกเรานั้นจะได้รับกับความพึงพอใจจะได้รับกับการตอบแทนในวันที่พวกเรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเพื่อที่พวกเราจะได้รอดพ้นจากการถูกลงโทษในหลุมฝังศพในวันที่พวกเราจะไม่สามารถหลีกหนีไปไหนได้อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมา اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم.